ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับผู้กองอีพี่น้องมื้อนี้ได้หยังกินผู้กองอีเฮา ตีหากลัวเฮาก็ตอกโป่ง
หมกปลาซิว
หมกปลาซิว แล้วก็มีหยังอีก
หน่อไม้ ไก่
อืมแมงวันหลายหลายอืมหมกปลาซิวเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง อืม หมกหน่อไม้ อูหมอนั่นละแล้วก็ ไก่ไก่บ้านของเฮานี่เอง บ่แม่นไก่ลากเด้อแล้วก็บักม่วงสุกเป็นตาแซ่บตาแซ่บ อืมกินสิกินกับผู้กองอีบรรยากาศแบบนี้เนาะผู้กองเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฟ้าเหลี่ยมฟ้าห้องพี่น้องเฮาก็มาอยู่อ่ากลาง เฮามาอยู่กลางฟ้า ครับสวัสดีครับพี่น้องผมมากินข้าวมาแซ่บมานวกันกับผู้กองอีเนาะพี่น้องเนาะตามที่ เอฟ ซี เขามากินแบบบ้านๆอย่าหาของเรากินไอ้นี่หลายสันเอาแบบธรรมดาธรรมชาติของเฮาอิ่มคือกัน บรรยากาศรอบนี้เป็นแนวนี้นะครับเนาะอืมเดี๋ยวไปรีวิวทางเทิงให้เบิ่ง ผู้กองอีพาไปพิภาษาเนี่ยเดี๋ยวข่อยย่าน หืมย่านอยู่บ่เจ้าย่านผีบ่ อืมพี่ผู้กองอีบ่ย่านผี อ่ะ น่าโรงพักห่างของเฮา มาพี่น้องผมมาจวดมากินมาลุยมาแสบมานัวน้ำกันเอาผู้กองอี เอามันคือไรรถดีแต่ว่าสุมาสุมา โอ้ยฟ้าห้องมาแล้วผู้กองอีเอากินน้องลุย
กิน
อืมใส่ใส่บ่วงเด้อบาดเด้อขันจำบ่ได้ใส่บ่วงยินบ่ บ่วงเอามาให้ อืม อันใดคุยคันขาเยื้องสีใส่บ่วงเด้อยินบ่จังสันจำได้ใส่บ่วงตัวนี้ มันจังบ่สกปรก เดี๋ยวผู้กินเพิ่นก็สิไอ้ผู้ชมเพิ่นว่าเฮาได้ อาจสิว่าเฮาสกปรกได้นะ อืม นี่แหละครับยังกินเฮาก็ได้พี่น้อง อืม ห้องใบไม้ เสียบอยู่ที่มันอวยไหมดิพวง อืม อืม
อืม
อืม
ใส่ผักขาแบบ
ว่าใช่ไหมครับวะ อืม อืม
มันป้นเหม็นแล้วผักขา
นั่นบ่
คือผักเอียงวะ
มันเป็นหน่อไม้สด
อืม
มันเป็นหน่อไม้สด อืม มันแซ่บ เอาบ่ปลาตัวนี้ตัวใหญ่เอาวะ เอาวะเอาเอาเอาให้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 
ทำไมอู
เออแมน อูหน่อไม้สด อืม สดเข้าไปเลย เอาจัดไป อือหือ แซ่บบ่ เอาอยู่บ่เรา เนี่ยคือว่าคือว่าบ่กินแล้วเสียวอยู่ซั่นบ่
อยากอยู่
แน่
อยากอยู่
เราบ่เอาแล้วเว้ย
เอาอยู่ นี่
ฮะ
เอาอยู่ นี่เป็นยังไง
อืม อืม
ปลายังไงขาว
ปลาขาวเลย อืม อืม
โอ้ไข่
ไข่ความ
ไข่ว่ะ
นี่ตัวเดียว
อืม
คอยเสียสละให้เจ้าเลย อืม
ไข่ว่ะ
อืม มีตัวเดียว เอาเขาก็ขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนผู้กองอี
ขอบคุณสปอนเซอร์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณเมแตะ
มันแต่
อ่าที่อนุโมทนา สาธุอาหารเช้านี้
อาหารเช้า
ครับ ครับขอให้เจริญรุ่งเรืองถือหวยทุกงวด
อืมให้สวัสดิ์
<laughs> นะขอบขอบขอบคุณคุณแม่เด้อกับทีมงานทางมันไปเฮาที่โมทนาสาธุบ่ว่าสิเป็นข้าวหนึ่งฮ้อนๆยังอยากยังกินเนาะครับเนาะไก่ทงไก่ทอดของเฮา อืมเป็นไก่บ้านเบิ่งก็ออกนี่ อืม เอา
บักเกลือก็บ่มี
ฮะ
บักกัน บักขาว
บักขาวบ่มีบ่เอาจะว่าจะบ่กิน
เอาอยู่
เอาเอาก็สิเอามาอยู่นั่นแหละจะบ่เอาก็สิฮู้บ่
หลายอยู่เนี่ย
ฮะ
หลายอยู่ กับมึงว่ากูกินนี่แต่หมู นี่แต่บ่
เอาคือว่าท้องบ่ดี
มันลิ้นมากกูก็เอาละ หมู
อืม
ว่าอีเอาอยู่
อืม
มันจะเมียมาได้ไหมมื้อนี้ กลับมื้อนี้ เนี่ย แต่น้องมันก็อยู่หั่นสองคนไป อยู่กับแม่ อยู่กับแม่
อืมบักเปียวมาอยู่บักเปียวเห็นบักเปียวบ่
อยู่หั่นแล้วบวชทั้งก็สิ บวชจูงพ่อ
อืม
เจ้าที่เมียมื้อใด ไอ้สิ มื้อนี้ละ
อืม
บาดผู้ใดสิอยู่นำแม่เมียสองคนนี่อีปุกกับ น้อง
โยมแม่บ่
นำแม่
อันมีลูกจักคน
สองลูกสาวสองคน
สองคน
ลูกชายผู้เดียว
อืม
อาจารย์หมู
อืม
มันเมียวันแล้ว ตำรวจอยู่กับเมียแล้วก็เมีย
หมกปลาซิวมันต้องยุบเอาตัวจำมันแหลกมันบ่เห็นเป็นตัวเลย จำมันแหลกบ่เห็นเป็นตัว ต้องแบบนี้ใส่ผักอีตู ใส่ผักอีตู
ตัว
อืม ครับมันแซ่บสิกินสิกินใกล้บ้านแซ่บเนี่ย เอาเข้าปากเลย เออหากินรสให้เลยบ่ต้องเป็นต้องสีกบ่ต้องเพื่อ อืมอ๋อ อัน เอ็ดดี้ถามมาว่าแขนข้างนี้มันเป็นหยังก่อนมันคือรีบไปเลยมันใส่งานบ่ได้ไปเลยมันเป็นหยัง
รถเหยียบ
รถเหยียบ เป็นหยังเขายังเหยียบ
เมาดีไรเป๊ปซี่เป๊ปซี่ เอ้า
เมาดีหลาย อืม เมาดีหลาย บ้านนี้คือสิอยากกินเหล้าอีกบ้าน
อยาก อยากอยากถอนสิ
อยากถอนซื่อๆอืม
เมื่อวานขอก็ขอทำไมแต่มื้อยังกินนะจ๊ะ
อืม
เออ เราถือเรียกดิ
อืม
เดี๋ยวมานำมาของมัน
โอ้ยก็สิไปคว้า เขาเพิ่นว่าบ่มีผู้หนึ่งซื่อๆอยู่เฮียนบ้านก็สิไปคว้าเหล้าเพิ่นอีกอยู่ก็ดีจังไดเดียว
โอ้ยบ่ขอเราเนี่ย
กินได้หลายจังสิเอาเหล้ามาให้เด้อ ถ้ากินข้าวได้หลายสิเอาเหล้ามาให้ให้กินข้าวน้อยบ่เอาเหล้ามาให้เด้ อืม อืมอืมทานเข้าไป ทานเข้าไปอืม แซ่บบ่ครับ อาหารมื้อนี้แซ่บอืม เขาต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักเขาอย่างเป็นทางการละพี่น้องแล้วผู้ว่าอีกเนาะ สิอุปถัมภ์ค้ำชู อุปถัมภ์ค้ำจุน ให้เฮาได้มียามีกินคู่มือกับผู้กองอี อี พี นี่เป็น อี พี ที่สี่แล้ว สิกินข้าวกับผู้กองอี แล้วก็ เอฟ ซี ก็รู้สึกว่าให้การตอบรับอ่าเป็นอย่างดียิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดเกิดอยู่แถวนี้สิพาดังไฟต้มเด้อ เฮ็ดก่อนทาง เกิดอยู่น้ำมูนี่ มันบ่ทันเกิดเย็นนี่
กินเป็นอยู่บน
ฮะ
ค่อนข้าง
เป็นเป็นข่อยเบิ่งในหลายช่องแล้วเขาพากิน
แช่ๆเลย แช่ๆน้ำเห็น น้ำอันนี้กินเป็นบ้า แช่ๆจ้า
เห็นดิดบุญมาเก็บอยู่ดิ
ก็กินอยู่
ฮะ
กินอยู่
ข่อยเห็นเขากินอยู่ดิ
มันบ่เบียบอ่ะ
ฮะ
บ่เบียบนี่นะ
กูสิบ่เบี้ยตัว
เพิ่งได้ เพิ่งอัน
อืมสิ
เพิ่งเพิ่งแบบนั้นเพิ่งอันอยู่อันละอันนั้นใหม่เพิ่งเนี่ยก็ขมๆเพิ่งนี่ยังเพิ่งตะกล้วย
อ่ากินได้ บ่แม่นเพิ่งไอ้นี่ตัว
บ่เป็นมา
อืมเพิ่งอยู่ค่าคันมันขมนะ
อืม จุ่มเลยนะ ผม
มันก็อยู่มา ตักตักจากพี่ไปหาพี่จากพี่ไปหาพี่มันจังส่วนได้หลายเออส่วนจังซั่นมันจังได้หลาย นั่นละใส่ปากกาเข้าไปนำ
นี่นะ
อืมอืม อืม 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 แขนเดียวแต่เห็นหยังได้หลายอย่างเป็นคนบ่ยอมแพ้ชีวิตแขนเดียวก็ได้ จำบ่น้ำเขายังเอาเอาม้าไว้ให้เลี้ยงอีกแม่นบ่ อืม เราสิกินตอนไหน
นี่นี่
ฮะ
นี่นี่ล่ะ
กินข้าวอยู่ไหม
ฮะ
กินข้าวเอ็ม นั่งพักจักข้าวจังกินซื้อมาให้กินเด้อโอ้ย ก็ว่าเศร้ากินเหล้าแล้วก็ว่าเจ็บท้องกูบ่เอาแล้วพันว่า บ้านนี้เพิ่นสิเอา จ้างเลิกเรา คันจ้างเลิกเราสิเอาจักบาท
จักเดี๋ยว
หืม
จัก
หืม สิเลิกได้ตลอดบ่ คิดว่าสิเลิกเราได้ตลอดบ่เฮ้ยสิยังย่ามคืออยากก็สิกินประมาณนี้
หาอยากก็กินหาอยากบ่อยากบ่กิน
อ๋อถ้าอยากก็กินถ้าบ่อยากก็กินบัดยามเฮาหิวก็กากเฮาอยากกินเราเจ้าสิไปอาศัยผู้ใด
จักเดี๋ยวพูดแล้วพูดเลยนายโน่น
แม่นู่น
บ่คิด
อืม ไปขวามือเพิ่นบ่
มันซื้อมาบักบักลูกมัน บักยัง
สีทน
อืม บักว่ากินดีสิของไง ที่ทอดกับบักนุ่น
อ่ากินเราดีบ่
เอาดี
อ๋อ เอา กับหมกปลาซิวพี่น้องผม
มันประมาณจักหลักก่อน
อืมกับหมกปลาซิว อ่าอบไก่บ้าน
ม่วง
อ่าบักม่วงสุกเดี๋ยวผู้เอาอีกกินบักม่วงสุกอืม น้ำดอกไม้ฮื้อเปล่าบ่หัว
ของกูข้าง
แล้วก็อูหน่อไม้แซ่บๆทอดไก่ ไก่บ้านของเฮา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่กระตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านของเอง อืมเอาขอบคุณเห็น
ขอบคุณ
ขอบคุณเห็นนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทุกคนที่มารับชมรับเบิ้ง
เบิ้ง
อืม ขอบคุณสปอนเซอร์เขาสปอนเซอร์น้ำ
เสื้อน้ำ
ครับ
ครับ
แซ่บอยู่ว่าซั่น
แซ่บอยู่
มื้ออื่นกินอีกก็วะ
กิน
เราบอกฝากบอกไปบอกว่าอยากได้หยังเพิ่มก็ อยากได้หยังเพิ่มจากไอ้เขาก็ อืมอยากได้หยังเราบ่
เรา เราจะมามือบ่ได้กินบ่
เอ้ายาก็สิได้กินอยู่มื้ออื่นเอาอยู่บ่เรา
บ่มืออื่นบ่เอา
มื้ออื่นบ่เอา
เอาเอาเอาแต่มือนี้
เอาแต่มื้อนี้อืมเอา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 
ตัวนี้ไปใส่ บักบักบักอ้วนมันไปไหน บักบักอ้วน เออ มันไปไหน โอ้ยเก่งเลยโอ้ยเก่งแต่นี่โอ้ยโอ้ย อ้วนเอาอ้วนช่วยกัน หลายบาทมึงอะ นี่ไง
ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ยเนาะ มันคือกัดกันมันหมาเจ้าทั้งสามตัวว่าอย่าง
เฮ้เก่งขนาด เก่งขนาด นะแต่นี่